สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมรายการ Moto Custom ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวคันนี้กัน T100 ครับ Triumph New T100 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับที่ลูกค้าส่งมา custom นะครับจากกรุงเทพนะคะวันนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ถ้าผมพูดไม่ชัดหรือว่าอะไรไป หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ขออภัยด้วยนะครับเพราะวันนี้เพิ่งถอนฟันมาครับ ยังเจ็บปากอยู่เลย แต่คันนี้จะส่งรถแล้วเลยต้องมาถ่ายรีวิวให้ลูกค้าทุกท่านดูก่อนนะครับ ว่าคันนี้แปลงโฉมอะไรกันไปตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ชิ้นที่เท่าไหร่ เป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมที่ดูทุกๆท่านนะครับ ได้รู้ว่าเวลาที่เราจะแต่งอย่างเงี้ยมันราคาเท่าไหร่หรือว่ายังไงกันบ้างนะฮะ อันนี้ครับก็ สำหรับสำนักเรานะครับ ก็ยังคงสภาพที่ยังหนึ่งเน้นใช้งานนะครับ ขี่ได้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอาจจะไม่สวยเฮ้ยทำไมตัดตูดไม่สั้นเท่าไหร่เลย แบบอะไรอย่างนี้นะครับทำไมเบาะยาวเป็นอย่างนี้คุมโครงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือเราต้องบอกไว้ก่อนนะครับสำหรับสำนักเราเนี่ยเวลาที่เรา ทำงานกันเราจะคุยกับลูกค้าก่อนนะครับ ว่าต้องการรถที่เน้นใช้งานไหมหรือรถที่อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ อันเนี้ยรถเน้นใช้งานด้วย แล้วก็สามารถซ้อนท้ายได้ตามปกติ แล้วก็ขี่ในสภาพที่สามารถใช้งานเข้าโค้งได้ตามปกติเหมือนกันนะครับ อย่างดูเริ่มจากล้อยางนะครับทำไมเราใช้ล้อยาง MT60 นะฮะ MT60 นะเป็นยางที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นยางที่ค่อนข้างที่ มีสมรรถนะที่ดีมากที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็แพงที่สุดแล้ว แต่ถ้าเราใส่ยางใหญ่ก็มี ลูกค้าบางท่านนะครับ ที่ใส่ยางใหญ่เหมือนกัน ยางใหญ่นะครับ ก็จะมีผลดีและผลเสีย 1 ใส่แล้วหล่อครับ อันนี้ชมจริงครับ 2 นะครับ traction control จะขึ้นจะลำบากในตอนใช้งานนะครับ 3 เวลาเข้าโค้งหรืออะไรพวกนี้ก็จะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่อันนี้อยากให้ทุกท่านเรียนรู้ไว้เพื่อจะ หนึ่งเวลาเราแต่งรถเราต้องรู้แล้ว ถ้าเราอยากใส่ยางใหญ่นะครับ ยางที่ใหญ่ oversize เราจะเป็นรถขี่เล่นสำหรับคนที่ไม่เน้นใช้งาน อันนั้นผมแนะนำนะครับ เพราะว่าสวยจริงอะไรจริงนะครับ อันนี้เราเริ่มกันคันนี้ดีกว่า อันนี้ใส่ยาง MT60 นะครับ หน้าหลังนะครับ อยู่ที่ราคา 12,500 บาทนะครับยางหน้าใช้เบอร์110ยางหลังใช้เบอร์160นะครับตัวนี้ก็เป็นเบอร์ที่แนะนำมากที่สุดเลยครับยางหน้าอย่าใช้เกิน110นะครับถ้าใช้120ไปมันจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็หน้าอาจจะหนักแล้วก็ของที่มีขายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยางปีเก่ามั่งอะไรมั่งนะครับลูกค้าก็จะไม่ค่อยนิยมอ่ะฮะต่อมาบังโคลนหน้าครับบังโคลนหน้างานแต่งของ WSW นะครับก็อยู่ที่ราคา 1,800 บาทนะครับจานครับจานดิสหน้านี้นะครับเป็นจานแต่งนะครับยี่ห้อเกลเฟอร์นะฮะราคาอยู่ 12,500 บาทนะครับส่วนจานหลังเหมือนกันจานหลังก็อยู่ที่ 8,500 บาทนะครับจะ match คู่กันนะฮะสำหรับรถ New T100 ก็ใช้แค่2แผ่นเนาะนะครับรถ T120 หรือว่าอะไรพวกนี้ก็ใช้ถึง3แผ่นก็จะหมดเยอะนิดนึงนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนจาน ถามว่าบางคนนะครับที่จะเปลี่ยนจานนะครับสมมติจานคุณสึกหรือว่าจานคุณอะไรนะครับใช้ของแต่งเลยนะครับไม่ต้องรอใช้ของศูนย์ของเดิมนะฮะเพราะของศูนย์ของเดิมค่อนข้างที่จะราคาพอๆกันเลยแนะนำให้ใช้ของแต่งไปเลยนะฮะ ต่อมานะครับก็เป็นไฟเลี้ยวครับอันนี้เป็นขาจับไฟเลี้ยวหน้านะครับตัวนี้ก็ อยู่ที่ราคา800 บาทนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวโมโตแกเก็ตนะฮะอยู่ที่ราคา 4,500 บาทนะครับ ต่อมานะครับก็จะเลื่อนขึ้นมาก็คือขาจับไฟหน้านะครับขาจับไฟหน้านี้ของสำหรับ New T100 ทุกคันนะครับจะต้องใช้ขาไฟหน้าที่เป็น3รูหรือตัวยาวนะฮะอันนี้คือเท่ากับสเปคเดิมๆของรถที่ให้มานะครับความยาวของมันนะฮะอยู่ที่ราคา 2,500 บาทสำหรับคนที่ถามเข้ามานะครับอยากใส่สั้นกว่านี้ได้ไหมได้ครับก็จะใช้ตัว2รูนะครับหรือว่าของ Street Twin นะฮะใช้ตัวนั้นได้ราคา 2,500 เหมือนกันแต่ใส่กับ T100 ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ต้องตัดเว้ากระโหลกด้านหลังนะครับเพื่อหลบกุญแจเพื่อให้หน้ามันย่นเข้าไปได้นะครับเพราะว่าถ้าคุณขยับเข้ามาอีกเนี่ยมันจะติดตรงช่องกุญแจตรงนี้นะฮะ อยู่ด้านหลังตรงนี้ครับคุณต้องตัดกระโหลกเว้าไปถ้าใครไม่เสียดายกระโหลกเดิมๆก็สามารถที่จะใส่ได้นะฮะอันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับสำหรับคนที่ชอบนะฮะ ต่อมานะครับกระบอกโช้คหน้า Öhlins นะครับเป็นไส้โช้คแต่งนะฮะอันนี้ราคาอยู่ 6,800 6,850นะครับแล้วก็ต้องใช้น้ำมันโช้คอีก1ขวดนะครับอยู่ 1,000 บาทนะครับประมาณ 7,000 กว่าบาท นะฮะต่อมานะครับเป็นแฮนด์นะครับพวกนี้เป็นแฮนด์แท็กเกอร์เตี้ยนะครับแท็กเกอร์เตี้ยอยู่ราคา 2,300 นะฮะมือเบรกมือคลัตช์ ราคาอยู่ 2,500 ครับปลอกแฮนด์บิดเวลนะฮะราคาอยู่ที่ 1,200 นะครับฝาปั๊มนะครับตัวนี้เป็นฝาปั๊มลายอังกฤษของโมโทนนะครับราคาอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาทได้ครับตัวนี้ประมาณ 2,500 ฮะราคาตัวไหนที่ไม่เป๊ะนะครับต้องขออภัยด้วยอ่าฮะ ส่วนแฮนด์แท็กเกอร์เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราค่อนข้าง ผมจะไม่ค่อยแนะนำนะครับจะได้แค่แต่งสวยนะครับแต่ขี่อาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับตามตรงเลยต่อมาครับเราเริ่มจากอันนี้ต่อเลยนะครับฝาถังนะครับ ฝาถังน้ำมันตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อโมโทนนะฮะโมโทนจะมีหลายแบบมากอันนี้เป็นฝาเกลียวบิดธรรมดานะครับสำหรับคนที่จอดรถอยู่บ้านนะครับอันนี้ก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้สวยสุดแล้วแล้วก็มีฝาถังดีดอีกหลายราคาเลย 4,000 กว่าบาท 5,000 แล้วแต่ไปเลยนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่ผมชอบมากเลยแล้วก็นิยมขายดีที่สุดแล้วตัวนี้นะฮะต่อไปนะครับอยู่ที่ถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันเราทำเกรดงานคุณภาพนะครับราคาอยู่ที่ 10,000 บาทนะฮะตัวนี้ อยู่ที่ลูกค้าจะดีไซน์เลือกลายมานะครับต่อมาเลยก็จะมีตัวโลโก้ตัวนี้เป็นโลโก้แท้ของศูนย์นะครับราคาอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทยางข้างถังของโมโทนครับราคาคู่ละ 2,800 บาทครับอันนี้เป็นยางคุณภาพค่อนข้างดีนะครับถ้าของจีนก็ประมาณสักไม่เกินพันนะครับแต่แปะแป๊บเดียวก็หลุดแล้วนะครับนะฮะตัวนั้นจะคุณภาพจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นฟินคอท่อครับฟินคอท่ออยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับตัวนี้ใครที่ใส่เนี่ยผมบอกได้เลยว่าสวยจริงนะครับบางทีอาจจะมองดูในกล้องหรือว่าอะไรพวกนี้อาจจะมองดูเฮ้ย มันแปลกตาเฉยๆหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่แนะนำสมควรที่จะใส่ครับตัวนี้ช่วยระบายความร้อนด้วยอะไรด้วยหลายๆหลายๆกรณีนะครับต่อมากันล้มนะครับอันนี้เป็นกันล้มตุ้มของงานที่ร้านนะครับราคาที่ 3,000 บาทนะครับชุดหนึ่งซ้ายขวานะฮะ แล้วก็มาเป็นฝาตรงครีบเครื่องนี้ครับเป็นลายอังกฤษครับอันนี้ของยี่ห้อโมโทนเหมือนกันคู่หนึ่งอันละ 1,800 บาทซ้ายขวาอยู่ที่ 3,600 นะฮะท่อครับอันนี้ก็ยังเป็นท่อโลเวลอยู่นะครับเป็นล้อโลเวลที่ผ่าน cat นะฮะช่วงนี้ก็จะขายดีนิดนึงครับราคาอยู่ 15,000 บาทนะครับผม ต่อมาเลยจะเป็นหัวเกียร์ครับตัวนี้หัวเกียร์งานของโมโทนนะครับราคาอยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่รู้แล้วช่วงกลางนี่ยังมีตรงนี้อีกครับโอ้ลืมไปลืมตรงช่วงนี้ครับกันสะบัดครับยอดนิยมครับโอลินนะฮะราคาอยู่ 10,000เฉพาะตัวกันสะบัดอย่างเดียวนะครับราคาอยู่ 14,000 บาทนะครับแล้วก็ชุดขาด้วยอีก 2,000 รวมแล้วอยู่ประมาณ 16,000 นะฮะตัวเนี้ยเวลาที่ทุกคนใช้กันนะครับสำหรับงานที่ผมออกแบบมาจะต้องกระดิกได้อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องปกตินะฮะเวลาใส่แล้วติดตั้งเข้าไปเวลาถ้าสมมติมันขืนกันหรือว่าน็อตมันหลุดหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะรู้ได้ทันทีว่ามันขยับไม่ได้แล้วอันนั้นคืออันตรายกับตอนที่เราใช้งานนะฮะตัวนี้ ต่อมากาดมะน้ำกาดมะน้ำนี่เป็นงานของที่ร้านนะครับราคาอยู่ 2,500 บาทครับเป็นตัว2ชั้นนะครับแล้วก็มีกันแข้งครับที่เขียนลายเซ็นคำว่าไทอัมนะครับก็งานของที่ร้านเหมือนกันราคาอยู่ 2,500 บาทเหมือนกันนะครับ ลองเรื่อยๆค่อยๆเลือกสรรดูนะครับอะไหล่แต่งของไทอัมมีเยอะมากมีแสนหมดแสนมีล้านหมดล้านแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับคือทรงงานตัดท้ายผมเริ่มจากเบาะก่อนเลยกันนะครับเบาะตัวนี้เป็นเบาะคุมโครงนะฮะอันนี้ก็เป็นที่ลูกค้าเลือกนะครับเบาะเวลาตัดท้ายเรามีหลายแบบนะครับมีเบาะที่เว้าเข้ามามีเบาะที่คุมโครงมีเบาะเสมอโครงอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการกว้างการแคบแบบนี้สามารถดีไซน์และเลือกสรรได้ตัวเองได้หมดเลยนะครับอันนี้ระยะตัดท้ายของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับถ้าเทียบจากฝั่งนี้ก็จะเป็น ประมาณน็อตประมาณนี้นะ สำหรับคนที่อยากตัดท้ายนะครับ เนี่ยครับประมาณนี้เลยประมาณแผ่น spacer ตัวนี้เลยนะครับสำหรับคนที่จะวัดดูกับรถเดิมๆนะฮะว่าเราตัดท้ายไปเยอะไหมจริงๆแล้วไม่เยอะเลยนะครับนิดเดียวเองเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะครับ นั่งอีกคนได้ไหมตากล้อง วาย นี่เดี๋ยวดูทีมงานเรานั่งคู่กันนะครับว่าเหลือๆครับ ครับยังมีพื้นที่ด้านหลังนี่ปะ มีไหมตากล้อง เห็นไหมครับสำหรับคนที่จะตัดท้ายทางร้านผมนะครับอยู่ที่คุณเลือกจะเอาสั้นหรือเอายาวก็ได้โอเคครับผมครับ อยู่ที่เราเลือกสรรแล้วก็บรรจงมันเข้าไปนะฮะอันนี้เบาะอยู่ 5,500 นะครับท้ายโค้งนะครับอยู่ตัวละ 1,000 บาทนะครับค่าทำสีโค้งอยู่ 1,500 บาทบางคนหลังอยู่ 3,500 ครับไฟท้ายอนาล็อกตัวนี้เป็นงานคุณภาพอย่างดีนะฮะของก็ถือว่าแพงที่สุดแล้วไฟท้ายตัวนี้นะครับราคา 4,500 บาทนะครับต่อมาขาไฟเลี้ยวครับขาไฟเลี้ยวใช้ตัวบางนะฮะราคาอยู่ที่450 บาทไฟเลี้ยว Moto Gadget อยู่ 4,500 ครับส่วนโช้คหลังครับโช้คหลังตัวนี้เป็น Öhlins sub tank นะครับอยู่ที่ 28,500 นะครับแล้วก็น็อตหัวโช้คแต่งครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับอะไรจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะฮะของที่ร้านมีนะครับราคา650 บาทนะครับต่อหนึ่งคู่นะฮะจานเกียร์เฟอร์ข้างหลังนะครับอยู่ที่ 8,500 นะฮะ นอกนั้นก็มีวนมาทางด้านนี้นิดนึง ต่อมานะครับก็จะมีบังโซ่ครับอันนี้เป็นบังโซ่แต่งของยี่ห้อโมโทนะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะฮะแล้วก็มี ตัวนี้ครับขาป้ายข้างนะครับราคาอยู่ที่ 2,200 นะฮะคันนี้ New T100 จะใส่ขาตั้งคู่ด้วยขาตั้งคู่ของเราของงาน WSW นะครับเหมือนของแท้ทุกอย่างนะครับราคาอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับน่าจะหมดแล้วครับเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่า ดูจากทรงรถคันนี้แล้วน่าจะลูกค้าหลายๆคนน่าจะชอบอยู่นะครับตัวนี้ แหมผมชอบมากเลยคันนี้ท่อโลเวลเราเน้นไม่ดังนะครับใส่เข้าไปใน cat เดิมยังไม่เปลี่ยน X ไปนะฮะอันนี้จะเสียงนุ่มๆ ตามปกตินะครับ เวลาที่เรากระแทกแบบอะไรเงี้ยมันก็จะบึ้มขึ้นนะครับ สำหรับคนที่ชอบแต่งแต่ไม่อยากชอบเสียงดังมากนะครับก็เน้นก็เป็นโลเวลตัวที่ผ่าน cat เดิมนะครับแต่ถ้าใส่ X ไปเข้าไปก็บึ้มเหมือนกันนะฮะแต่อันนี้ก็จะเป็นขั้นแรกถอดชุบเสียงออกแล้วก็ยังผ่าน cat เดิมอยู่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วครบหมดทั้งคันแล้วยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกับรายการ Moto Custom เราแล้วก็อย่าลืมอุดหนุนน้ำยา pro moto ของเรานะฮะน้ำยาเคลือบสีรถกับน้ำยาทายางดำที่ขายดีมากครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากนะครับที่คอยอุดหนุนแล้วก็คอยติดตามรายการของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย